กรับสวัสดีสบายดีเมื่อทุกคนเนอพ่อแม่พี่น้องบัวสิเป็นทางฝั่งไทยและฝั่งลาวเนาะวันนี้ก็มาพบกับซ่องรายสวรรค์นเนาะสบายดีเมื่อทุกคนเนาะวันนี้ก็สิมาว่าหน่อยหนึ่งเนอะพี่น้องเนะาะก็คือคุเมอร์นี่เนาะ ชีลงคลิปบปกติปันดไดแล้วพี่น้องเลยบลงคลิปปกติปันดไดแล้วเนาะเพราะว่าช่วงนี้นะเนาะเวียกนักพี่น้องเลยเวียกนากลายเนาะเข่าสู่ลาลูการเกี่ยวเข่าแล้วพี่น้องในกามื้อนี้กาบมีโอกาสทายกามาเรียงง้วเนาะมือ้อ,อนี้กะนี่พี่น้องเอ้เขา่ามื้อนี้กามาเกี่ยวกามามาเรียงงัวอยู่หน้าคนอื่นพี่ได้เนาะ เยอะใช่ไหมเบิ่งงัวนอดด,ด,ด,ดีดีดีจริงได้จับคลิปจับโทรศัพท์มาถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะสิมาแจ้งช่วงนี้บริลงคลิปเนาะเพราะว่าบริสุทธิลงคลิปเพราะว่าข้าเวียกพี่น้องเอ้เกี่ยวเข่าเนาะตื่นเศร้ามากกับเกี่ยวเข่าลงเกี่ยวเข่าเตะเศร้าๆแล้วก็สวยมาประมาณแปดโมงเก้าโมงเนาะก็ขึ้นมากินข่าวเศร้า แต่กะบบาซายกะจึงได้มาเลี้ยงง้วอีกเนาะเพราะว่ามันมีคนเลี้ยงงัวพี่น้องเลยเข่าก็อยากเกี่ยวงัวก็อยากเลี้ยงเนาะคู่มือนี่คนผัดหน่อยเนาะอยู่ก็พอเม่พพอกับเมย์แล้วก็ขอยเองเนาะสามคนท่านี้เนาะพอเมย์กะเกี่ยวเข่าแล้วเ้ากับมากินเข่ากินเข่าแล้วกัมาเลี้ยงงัวต่อเนาะหลังจาก ประมาณสิบเอ็ดโมงเนาะสิบสองโมงกะเอางัวเมื่อเนาะตอนเทียงเนาะแล้วก็กินข้าวเที่ยงเนาะกินข้าวเทียง,งแล้วกัชิลงมัดเข่าบบดนี้เนาะลงมัดเข่าตัวทีเกี่ยวแล้วเนาะเก็บกู้เอาเนาะตัวทีตากแหงแล้วเนาะกะขนมากองมาไหวกับประมาณสามโมงแดงกะเชียวงอกไปเรียงต่อแล้วบัดน,นี้นเนาะงอกมาเลียงอีกเนาะทุกคน กะทำงานวนไปแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าคนมันหน่อยเนาะอยู่นทคนมันหน่อยพี่น้องก็ต้องเฮ็ดเนาะก็ต้องทำทุกอย่างนะเนาะแยกแยกแยะวิญกาเนาะแต่ละมงแต่ละมงแต่ละนาทีเนาะแยกใส้กันเนาะพุ่งลาพี่น้องเอ้ยกะเท้าจบสิ้นภารกิจเกี่ยวข่าวเกี่ยวน้ำมดเพี่บได้จังสีเวียกเบาเวียกน่เนาะจังสี อันปกติเนี่ยช่วงนี้ลงคลีพเบื่อปกติปไปหลยเนาะก็หุ้นซึกตัวอยู่ก็จะเลื่อมฝากพี่น้องก็จะเลื่อมจะเผาเลื่อมกันเด้อพี่น้องเด้อเพื่อกลับมากะกะสีได้ลงอยู่ดอ,อกเนาะกะนนั่นนั้นที่กะลงแบบนี้เนาะจึงได้มีจึงได้มีเวลาเนาะกะฝากเปก็นกำลังอ,อกกำลังใจให้ก็ติดตามไว้คือเก่าเลยพี่น้องเด้อเดี๋ยวขออนุญาตเป็นยายปลาดงัวก่อนพันงัวไปละ ทายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอีกนี่พี่น้องไอ้เข,ข่าเขาเจากันหน้าทงนี่กับซุกบดิดันพี่ยืนหน้าข่อยกับซุกบิดแล้วพี่น้องเ้ยหน้ากินข้าปะงัวกับอยากจะเทะเขา่า เลี้ยงงัวในเกี่ยวเข่าในพี่น้องเลยคือสิบวัียวง่ายดอกจังไดก็จะเฝ้าออลืมกันเด้อพี่น้องเลยก็กติดตามไว้คือเก่าเด้อพีนน่น้องฝ่าเป็กนกำลังอกกำลังใจให้ซ่องนน้อยซ่อง,น,ออง,น,อองนี่เยเด้อมันนี่กะเลยมาเลี้ยงงัวกลับเมื่อกลกินเข่าเทียงกินข่าวเทียงพักผ่อนจักน้อยกับลงมัดเข่าเนาะทุกคน มาข่าวเก็บกู้ข่าวแ้วกะเอางาออกมาเลี้ยงตอนแดงเนาะเงาะออกมาเลี้ยงตอนแดงหลังจากนั่นกะกลับเมื่อแล้วกัลงเมื่อเพื่อนหนึ่งเขาเนอกกับคำมืดกับผ่านไปเมื่อหนึ่งเนาะทุกคนเมื่อเล่า,ราเรื่องเล่าซีวิตไหนทุกคนได้ฟังเนาะโอ้ยเขาน้าทงนี่กับซุกแรงบร้างพี่เนาะ แถวนี้เมนเบิร์ดแต่ว่าคนยังไม่เลยมาเกี่ยวเนาะเพราะว่าเพิ่นมีหน้าหลายทงเนาะพี่เนาะเพิ่นยังเกี่ยวอยู่ทงหนึ่งอยู่เนาะแต่ว่าทงนี้ก็บซุกเดี้ยวเนาะหลังจากเพิ่นได้ทงนั่นกัสิมาเกี่ยวทงนี้ต่อประมาณนี้เนาะคนเฮามันเมืองพ่อมันบ่มีพี่นอ้องเอ้ยเห็ดปเดื่ด้ยหลายทลายแห้งเห็ดแห้งสู เมื่อยกับพัก้อพี่น้องด้อคือข่อยอีงก,กับเมื่อยล่าพี่น้องเอ้ยหลายเวียกหลายงานพวดเฮ็ดนั่นแน่เฮ็ดนี่แน่กับเมื่อยแล้วพี่น้องเขากะอยากเกียววก่ยงง้อกะจำเป็นต้องได้เลี่ยงเลี่ยงแล้วกะขาบหนึ่งกับยังบดเด้อีกยังขาบแดงอีกพี่น้องเลยคิดกะอยากทายคิดทอดทีทอดน้อง คิดฮอดดวงป้าอยู่ทางยูทูบพ่อจังไรก็อย่าลืมฝากให้พี่ให้น้องกดติดตามซ่องสายสวรรค์เลยพี่น้องคลิปเพืพ่อละคลิปหนากัสีมาทายยังให้พี่ให้น้องเบิ่งก็อย่าลืมฝากกดติดตามไว้เนาะคลิปนี้ก็ขอล่ำลาเพียงเท่านี้แหละพี่น้องเลยโอกาสหน้าพ่อกันใหม่เนาะ 拜拜。Bye bye.